สวัสดีค่ะ เปิดทำเนียบ สิบ ซุปตาสาว จากแดนอีสาน งามคักๆ สิบ ดาราหญิงจากแดนอีสาน สู่ซุปตาร์แห่งวงการบันเทิงไทย ดาราคนอีสานเปิดทำเนียบเพชรเม็ดงามจากแดนอีสาน มาดูกันว่าจะมีซุปตาคนไหนโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยบ้าง หากพูดถึงภูมิลำเนาของเหล่าดาราในวงการบันเทิงบ้านเรานั้น แต่ละคนแน่นอนว่าหนุ่มๆสาวๆที่มาจากภาคอีสาน ถือเป็นดินแดนอันดับต้นๆที่มีเพชรเม็ดงาม และมีดาราแจ้งเกิดกันอย่างมากมายเลยทีเดียว แถมแต่ละคนยังขึ้นแท่นเป็นซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าอีสานบ้านเฮาของเขามีดีจริงๆ ว่าแล้วจะมีใครกันบ้างที่เป็นซุปตาสายเลือดอีสาน วันนี้กระปุก ดอทคอม รวบรวมดาราคนอีสานฝั่งของดาราหญิงดาวรุ่งมาให้ชมกันค่ะ หนึ่ง มินพิชยา ซุปตาสาวสวย นางเอกตัวท็อปอันดับต้นๆของช่องเจ็ด เห็นสวยและรวยมากแบบนี้ สาวมีนเป็นคนอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ สอง พีค ภัทรศยา อีกหนึ่งสาวสวยจากจังหวัดขอนแก่นที่แจ้งเกิดจากการเป็นดาราที่มีชื่อเสียงของวงการบันเทิงไทย เจ้าของฉายา เจอมหาเสน่ห์ งานนี้เชื่อว่าคนขอนแก่นเขามีดีจริงๆ สาม เดียนาฟรีโป อุตะ เห็นเป็นสาวลูกครึ่งหน้าหวานๆแบบนี้ รู้ไหมว่าสาวเดียนาเป็นคนจังหวัดอุดรธานี เธอได้เดินทางเข้าสู่วงการโดยการชักชวนของพี่เอสุภชัย งานนี้ต้องบอกเลยว่าพี่เอเขาตาดีจริงๆเชียว สี่ ออมสุชา สาวหมวยตัวเล็กหน้าหวาน เห็นฮอตฮอตโด่งดังในประเทศไทยและต่างประเทศแบบนี้ เป็นสาวสวยที่มาจากจังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเรานี่เอง ห้า ปุยฝ้าย ณัฐพัฒน์ นักร้องและนักแสดง อีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถที่โลดแล่น อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปี โดยเธอเป็นสาวจากจังหวัดนครราชสีมาที่มาตามล่าฝัน บนเวทีประกวดร้องเพลง True Academy Fantasia ซีซั่นที่สี่ และด้วยความสามารถด้านการร้องเพลงที่โดดเด่นนี่แหละ จึงทำให้เธอมีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นมา ปัจจุบันนอกจากร้องเพลงแล้ว เธอยังได้เป็นทั้งพิธีกร พรีเซนเตอร์ และนักแสดงอีกด้วย ห้า แก้มกวินตรา สาวสวยจากจังหวัดหนองคาย เข้าสู่วงการบันเทิงในการคว้าตำแหน่ง Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พูดเลยการันตีด้วยตำแหน่งแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความสวยจะงามคักขนาดไหน ต้าเหนิง กัญญาวี สาวหมวยสุดแนวที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ฮอร์โมน วัยว้าวุ่นสอง ด้วยหน้าตาและคาแรคเตอร์ที่โดดเด่น ทำให้สาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดคนนี้แจ้งเกิดเป็นนักแสดงดาวรุ่งได้ไม่ยาก แพรวา นิชาพัฒน์ อีกหนึ่งสาวน้อย หน้าตาน่ารักจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ที่นับวันก็ยิ่งฉายแววความสวย เธอคนนี้มาจากจังหวัดขอนแก่น เมืองของคนหน้าตาดีเช่นเดียวกัน เก้า เอ๋มณีรัตน์ สาวสวยลูกครึ่งหน้าคม จากจังหวัดสกลนคร เธอคนนี้หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะแจ้งเกิดจากบทของนุ้ยในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท ก่อนจะมีผลงานละครมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ นับว่าเป็นดาราสาวจากแดนอีสานที่โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ สิบ จุ๋ยวรัทยา สำหรับสาวจุ๋ยวรัทยา เธอเกิดที่จังหวัดราชบุรี และโตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ย้ายบ้านไปอยู่ที่นั่น แต่ความจริงแล้วคุณแม่ของสาวจุ๋ยเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา ในสมัยเด็กๆ ช่วงมัธยม เธอได้ย้ายไปเรียนโรงเรียนสุรนารีวิทยา อยู่กับคุณตาคุณยาย ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของคุณแม่เธอเอง ดังนั้นถ้าจะนับว่าสาวจุ๋ยเป็นซุปตาสายเลือดอีสานอีกคน ก็คงจะไม่ผิด แถมดีกรีความดังยังระดับนางเอกอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณค่ะ